พี่ยศ วันนี้ทริปอะไรเนี่ย
อ๋อวิดีโอครับ
เรื่องอะไรครับนี่เรื่องอะไร
ทริปหลังเชงเม้งแล้วกัน
ทริปเชงเม้ง
เชงเม้งแนว
ได้ยกออกมาเชงเม้งเลย
ไปไหนวันนี้
วันนี้เราไปสงขลาครับ
อันนี้มันจ่อหน้าได้
ตอนเช้าเราไม่ได้ขี่ใช่ไหมฮะ เราก็รวมคนมาขี่ตอนเย็นเพื่อรวมกลุ่มไปเที่ยวสงขลาหาอะไรกินกัน
ไม่มีซับนรกแหละซับนรก
ซับนรก
เอาสัมภาษณ์ตีมาก
วันนี้พี่มาศมาด้วยพี่มาศ
มาด้วย
ทักกล้องหน่อยโอเค พี่ตี
พี่มา
พี่ตีเดินหนีพี่ตีเดินหนี
วันนี้เป็นวันเชงเม้งแต่ขอตั้งชื่อที่ว่าจิ๊บทรงมง
เดี๋ยวแกมาแล้ว
นัดมีปัญหาไหมวันนี้
วันนี้เตรียมตัวมาเรียบร้อยครับปั่นมา
ปั่นมานะครับ ไม่รั่วนะลมมีนะ เฮ้ย เข้ม
ขี้รัว
ขี้รั่วนะเอาล่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ รอบบ่ายวันนี้ วันนี้รถทีมงานนะครับ นี่รถทีมงาน เอ็งชี่โทลิ่ง เรียบร้อยอันนี้ รถปิยอสครับคันใหม่ โอ้วันนี้ดำปลาเสือภูเขาครับ บรรยากาศโรงเรียนน้ำพุ นี่เดินทางไปสงขลานะครับ คิดว่าจะไปดูสาวริมทะเล เผื่อมีใส่ชุดบิกินี่นะครับทริปช่องมองของ วันนี้เมียสั่งว่าให้ซื้อซาลาเปากลับบ้านด้วย ไม่รู้จะได้ไหมฮะ ถ้าไม่ได้สงสัยเมียไม่ให้ปั่นแล้ว เมีย ผม
ชอบกินซาลาเปาเหรอ
ครับ
ไส้อะไรอ่ะ
ไส้หมู ไส้ตันไส้ตัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่สงขลาอีกทีนึง ถึงเมืองสงขลาแล้ว เมืองสงขลาแล้วครับ มาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับมาถึงพร้อมกันหมดเลย นัดครับ ดูเมืองสงขลานะครับ สะอาดนะครับ หอตังกวนอยู่ข้างหน้าครับ หอตังกวนอยู่ข้างหน้า อ๋อแค่นี้ก่อนนะครับ ในที่สุดก็ถึงสงขลาแล้วนะครับ เงียบพักผ่อนกินน้ำ เรื่อยๆ
วิดีโอ
อย่าถามได้ไหม
รู้มึงอ่ะได้แล้วจะวิดีโอ
ซาเปาลูกตา นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เนียนจัง
แสดงว่าที่บ้านซาลาเปาเล็กใช่ไหมครับ
ครับผมย้ำจัง
ไม่ทริปนี้ทริปเอาใจเมีย
<laughs> น่ากลัว เมียบอกแล้วไปก็ให้มีประโยชน์บ้าง ไหม
ตอนเลี้ยวอย่าลืมแวะปั๊มนู้นนะ
เรื่องกินอย่าบอกเลยครับไวมาก ถ้าบอลไม่รู้นะครับแต่ว่าเรื่องกินไวมาก
ไม่แวะปั๊มไหนมา
ปั๊มที่เราไปเยี่ยวกันก่อน
ปั๊มมอทอน่ะที่เข้าเส้นน่ะ
ดีมากนะครับ
รองเท้าใหม่
วันนี้รองเท้าใหม่นะถอยร้านพี่โต้งครับ
ไม่ได้ให้ตังค์ทีครับติดเซ็นไว้ก่อน
ว่าไงนะ
เซ็นไว้ก่อนไม่ได้ให้ตังค์ที
โอ้โหทั่วเลยนะครับ เฮียเป็นไงสนุกไหม
สุดยอด
สุดยอดนะ
ยอดลง ไอซิมสุดยอด
ใส่รองเท้ายัง
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
บอกแล้ว
รองเท้าใหม่
นี่เดิน ผ่านหน้าโรงแรมเดอะบีช มาดูสาวงามๆสวยๆของกินเยอะๆน้องนัท สุดหล่อ หล่อไหม น่าจะหล่อนะเมียเยอะ เมียเยอะน่าจะหล่อนะ
พอประมาณครับ
เอาคนสวยนะถ้าเอาใส่ไหมครับมั้งเอา
ยัดบอกว่าเดี๋ยวฝนก็มาแล้ว
ฝนมานู่นไง
รถขี่ดีกว่า
กูเห็นฟิตเกียร์ถอยหลังให้เรา เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ดีครับวันนี้อากาศดีทะเลสวย เยอะๆครับวันนี้คนเยอะๆ โอเค น้องเขาอยู่ใน YouTube ของเราแน่นอนครับ บรรยากาศทั้งสองข้างทางนะครับ หาดแก้วสมิหลาเอาไม่ใช่ หาดสมิหลา สุดยอดไหมครับพี่ดำ
ได้ลีโอสักขวด
ไว้อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า หวังว่าจะพารถยนต์มา ทหารครับรั้วของชาติ พี่กบครับคอมเล่นได้ยัง โอ้ลูกพี่ดำทำไงเนี่ย
ลูกพี่ดำบอกให้ ไปทำแต่ไม่รู้เขาลงให้อะไรให้ผมมั่งผมไม่เข้าใจ
อ๋อวันพอดีวันนั้น
เดี๋ยววันนี้น่าจะพาลูกพี่ดำกลับไปแก้ตัวอีกรอบนึง
โอเค ไปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปเราจบแล้วนะครับวันนี้ ภาคมั่งเอาพูดมั่งเอามีอะไร
ถ่ายเลยถ่ายเลย
วิดีโอ จบแล้วครับจบแล้วครับวันนี้
อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีจะพูดแม่ถ่ายออก
จบแล้วครับวันนี้สนุกไหมครับ
ใครยังไงก็รออยู่แล้วนะ
ลูกครับอิ่มครับ
ซาลาเปาอร่อยไหม
ร้อยครับ
จ่ายเบี้ยยัง
จ่ายแล้ว
โอเค
ไม่ได้เรื่องครับเพิ่งจะมีเรื่อง
แต่พี่เสร็จแล้วยังไฟอยู่ถ้าอยู่บนหัว นะ ไฟข้างบนเนี่ย
ติดครับเฮีย ติดครับ
มีไฟข้างบนมีไฟข้างล่างด้วย
จบแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ โอกาสหน้าบาย